ธรรมบทภาคที่ 7 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่าโปฐิละ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 71 เริ่มตั้งแต่โปฐิลตฺเถรวตฺถุเป็นต้นไป โปฐิลตฺเถรวตฺถุ อันเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าโปฐิละมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวัน อารัพทรงปารภเถรังซึ่งพระเถระโปฐิลังนามะชื่อว่าโปฐิละกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าโยคาเวอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสเทโรอันว่าพระเถระนั้นเตปิตโกเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปิฎกสามหุตวาเป็น วาเจสิบอกแล้วธรรมังซึ่งธรรมภิกขุสตานังแก่ร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้าศาสเนในศาสนา พุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสัตตนังเจ็ด สถานว่าพระศาสดาจินเตสิทรงดำริแล้วว่า จิตตังปีแม้อันว่าจิตว่า อาหังอันว่าเรากริสามิจักธรรมทุกขานิสรนังซึ่งการสลัดออกจากทุกข์อัตโนเพื่อตนอิติดังนี้ ภิกขุโน ของภิกษุอิมัสสานี้นัตถิย่อมไม่มี อาหังอันว่าเรานาง ภิกขุงยังภิกษุนั้นสังเวเชสามิจักให้สลดอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาวเทติย่อมตรัสว่า ตุชาโปฐิละดูก่อนภิกษุผู้มีคัมภีร์เปล่าตวังว่าเธอเอหิจงมา ตุชาโปฐิละดูก่อนภิกษุผู้มีคัมภีร์เปล่าตวังว่าเธอนิสีทะจงนั่ง ตุชาโปฐิละดูก่อนภิกษุผู้มีคัมภีร์เปล่าตวังอันว่าเธอยาหิจงไปอิติดังนี้ เถรังกะพระเถระต่างนั้น อัตโนอุปัฏฐานังอาคตกาเล ในการแห่งพระเถระนั้นมาแล้วสู่ที่เป็นที่บำรุงซึ่งพระองค์วเทติย่อมตรัสว่า ตุจาโปฐิละอันว่าภิกษุผู้มีคัมภีร์เปล่าคโตไปแล้วอิติดังนี้ อุทายะคตกาเลปี แม้ในการแห่งพระเถระนั้นลุกขึ้นแล้วไปแล้ว ปัทายะจำเดิมตโตกระโตแต่การนั้น โสเถโรนว่าพระเถระนั้นจินเตสิคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราทาเรมิย่อมทรงไว้ปิฎกานิซึ่งปิฎกทั้งหลายตีนิสามสัตถกถานิ อันเป็นไปกับด้วยอรรถกถา อาหังอันว่าเราวาเจมิ ย่อมบอกธรรมังซึ่งธรรมมหาคเนกะคณะใหญ่ทั้งหลายอัฏฐารสะ18ภิกขุสตานังแห่งร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้า อัฏฐาจปนะก็แลสถาอันว่าพระศาสดา วเทติย่อมตรัสมังกะเราอภิคนังเนืองเนืองว่าตุชาโปฐิละดูก่อนภิกษุผู้มีคัมภีร์เปล่าอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาวเทติย่อมตรัสเอวังอย่างนี้ มังกะเราอภาเวนะเพราะความไม่มีคุณวิเศษสานัง แห่งคุณวิเศษทั้งหลาย ชานาทีนางมีฌานเป็นต้นอัฏฐานแน่แท้อิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอุปนสังเวโคเป็นผู้มีความสังเวชอันเกิดขึ้นแล้วหุตวาเป็น จินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราปวิสิตวาเข้าไปแล้วอารัญญังสู่ป่ากริสามิจักธรรมสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมอิทานิในการนี้อิติดังนี้ สังวิทหิตวาจัดแจงแล้วปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรสยังเอวะเองนั้นเทียว นิคมิออกไปแล้วสัทธิงกับภิกขุนาด้วยภิกษุ สัพพปัจฉาธัมมังอุคหิตวานิคมันเตนะ ผู้เรียนเอาแล้วซึ่งธรรม ในภายหลังแห่งภิกษุทั้งปวงออกไปอยู่ ปัจจุสกาเลในการอาขจัดเฉพาะซึ่งมืด ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนิสีทิตวาสัชชายันตา นั่งสาธยายอยู่ปริเวเนในบริเวณ ณ สลเขสุงไม่กำหนดแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นว่าอาจริโยเป็นอาจารย์อิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นคันตวาไปแล้วโยชนะสตังสิ้นร้อยแห่งโยชน์วีสัง20ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายติงสา30วสันติย่อมอยู่อรัญญาวาเส ในอาวาสอันตั้งอยู่ในป่าเอกสมิงแห่งหนึ่ง อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวันทิตวาไหว้แล้วสังฆเถรังซึ่งพระเถระในสงฆ์อาหากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอวัสโยเป็นที่พึ่งเมของกับผมโหถะจงเป็นเถิดอิติดังนี้ มหาเถโรอันว่าพระมหาเถระอาหากล่าวแล้วว่าอาวุโส แน่ท่านผู้มีอายุตวังอันว่าท่านธรรมกติโก เป็นพระธรรมกถึกอสิย่อมเป็น การนังอันว่าเหตุกินจิอะไรอะไรอเมหินามะตังนิสายะ ชนิตพัง เป็นเหตุชื่ออันเราทั้งหลายอาศัยแล้วซึ่งท่านพึงรู้ภวยะพึงเป็น ตวังอันว่าท่านวเทสิกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้กัสมาเพราะเหตุไร อิติดังนี้ โสเทโรอันว่าพระเถระนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมากโรธา ขอจงอย่ากระทำเอวังอย่างนี้ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอวัสโยเป็นที่พึ่งเมของกับผมโหทะจงเป็นเถิด อิติดังนี้ปณะก็เตภิกขวนว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสเพทั้งปวงขีณาสวาวะเป็นพระขีณาสพเทียวโหติย่อมเป็น อาถาครั้งนั้นมหาเทโรอันว่าพระมหาเถระจินเตตวาคิดแล้วว่า มาโนอันว่ามานะอิมัสสะภิกขุโนของภิกษุนี้ อธิเอวะมีอยู่นั่นเทียวนิสายะเพราะอาศัยอุคหังซึ่งอันเล่าเรียน อิติดังนี้ ปหินี้ส่งไปแล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้นสติกังสู่สำนักอนุเถระสะของพระอนุเถระ โสปีอนุเถโรอันว่าพระอนุเถระแม้นั้น อาหะกล่าวแล้วตังเถรังกับพระเถระนั้นตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นเทียว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายสัพเพปีแม้ทั้งปวงเปเสนตาเมื่อส่งไปตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นนิหาเรนะโดยทำนองอิมินานี้ปหินิงสู่ส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนักสตาวสิกาสามเณรสะของสามเณรผู้มีการฝนเจ็ดสัพพนวกัสสะผู้ใหม่กว่าสามเณรทั้งปวง ที่ว่าทานเนนิสิทิตวาสุจิกัมมังกโรตัสสะ ผู้นั่งกระทำอยู่ซึ่งกรรมอันบุคคลพึงกระทำด้วยเข็มในที่เป็นที่พักในเวลากลางวัน ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย นิหริงสุนำออกแล้วมานังซึ่งมานะอาสาเถระสาของพระเถระนั้นเอวังด้วยประการฉะนี้ โสเถโรนว่าพระเถระนั้นนิหตมาโน มีมานะอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนำออกแล้ว ปะคะเหตวาประคองแล้วอัญชลิงซึ่งอัญชลีสติเกในสำนักสมณเณรสาของสมณเณร อาหากล่าวแล้วว่าสัพพุริสะ ข้าแต่สัตบุรุษตวังอันว่าท่านอวัสโยเป็นที่พึ่งเมของกับผมโหหีจงเป็นเถิดอิติดังนี้ โสสามเณโรนว่าสามเณรนั้นอาหากล่าวแล้วว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์อโหโอตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกเถทะย่อมกล่าวเอตังวจนังซึ่งคำนั่นกิงนามะชื่ออะไร ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมหาลกาเป็นผู้แก่พหุสุตาเป็นผู้มีสุตะมากอัฏฐย่อมเป็น การนังอันว่าเหตุกินจิอะไรอะไร มยา ชานิตพังเป็นเหตุอันกระผมพึงรู้สันติเกในสำนักตุมหากลางของท่านทั้งหลายพระวยะพึงเป็นอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า สัพพุริสะข้าแต่สัตบุรุษตวังอันว่าท่านมากริอย่ากระทำแล้วเอวังอย่างนี้ ตวังอันว่าท่านอวัสโยเป็นที่พึ่งเมของกระผม โหหิเอวะจงเป็นนั่นเทียวอิติดังนี้ สามเณโรอันว่าสามเณรอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสเจทว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย โอวาทัคขมาเป็นผู้อดทนต่อโอวาทพวิสถะจักเป็นไสอหังอันว่ากระผมอวัสโยเป็นที่พึ่งโวของท่านทั้งหลายภวิสามิจักเป็นอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า สัปปุริสาข้าแต่สัตบุรุษอหังอันว่ากระผมโอวาทคโม เป็นผู้อดทนต่อโอวาทโหมิจักเป็นอหังอันว่ากระผมวจเนครั้นเมื่อคำว่าตวังอันว่าท่านปวิสาจงเข้าไปอาคิงสู่ไฟอิติดังนี้ตยาอันท่านวุตเต กล่าวแล้วปวิสิสามิจะเข้าไปอาคิงปีแม้สู่ไฟเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้น โสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้นทัสเสตวาแสดงแล้วสรังซึ่งสาเอกังแห่งหนึ่งอวิทูเรในที่ไม่ไกล อาหะกล่าวแล้วนางเถรังกับพระเถระนั้นว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ยะถานิวัฏาปารุตาวะ ผู้นุ่งแล้วและห่มแล้วอย่างไรเทียวยะถาแปลว่าอย่างไรนะครับแล้วก็มีวะแปลว่าเทียวอยู่ตรงนี้นะครับปวิชทะจงเข้าไปสรังสุสาอิมังนี้อิติดังนี้ หิก็โสสามเณโรอันว่าสามเณรนั้นยตวาปีแม้รู้แล้ว อาสาเถระสามหคานังทุปัตตาจิวรานังนิวัฏาปารุตภาวัง ซึ่งความที่ แห่งจีวรมีชั้นสองทั้งหลายอันมีค่ามาก เป็นผ้าอันพระเถระนั้นนุ่งแล้วและห่มแล้วตรงนี้นะครับ อัสสะเถระสะตัวนี้หักจถีเป็นตติยานะครับ วิมังสันโตเมื่อทดลองว่าโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นโอวาทกโม เป็นผู้อดทนต่อโอวาทโหตินุโขหรือหนอแลอุทาหุหรือว่า โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นโอวาทกโมเป็นผู้อดทนต่อโอวาทโหติย่อมเป็นโนหามิได้อิติดังนี้ อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ เถโรปิแม้นว่าพระเถระ โอตริข้ามลงแล้ว เอกวัจเนนะเอวะด้วยคำคำเดียวนั่นเทียว อาถาครั้งนั้นสามเณรโรนว่าสามเณรวัตวากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหว่าท่านทั้งหลายเอถาจงมาเถิดอิติดังนี้นางเถรังกะพระเถระนั้น จีวระ กันนานังเตวนกาเล ในการเป็นที่เปียกแห่งมุมแห่งจีวรทั้งหลาย อาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ จิทานิอันว่าช่องทั้งหลายฉะหก วามิเกในจอมปลวกเอกสมิงแห่งหนึ่งอธิมีอยู่ โคทาอันว่าเฮียปวิถาเข้าไปแล้วอันโตในภายใน ตถาชสูชิเทสุ ในช่องทั้งหลายหกเหล่านั้นหนา ชิเทนะโดยช่องเอเกนะช่องหนึ่ง ปุคโลอันว่าบุคคลคณิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันจับตังโคทังซึ่งเฮียนั้นหุตวาเป็น ทาเกตวาปิดแล้วฉิทานิซึ่งช่องทั้งหลายปัญจห้าอิตรานิเหล่านอกนี้ พริตวาทำลายแล้วจิตทางซึ่งช่อง ฉัตถังที่หก คันหาตีย่อมจับเอาปวิทัตฉิเทนะเอวะโดยช่องแห่งเหี้ยเข้าไปแล้วนั่นเทียว ยถาฉันใด ตมเหปีแม้นว่าท่านทั้งหลาย ปิทายะปิดแล้วทวารานิซึ่งทวารทั้งหลายปัญจห้าเสสานิอันเหลือ อารามเนสุในอารมณ์ทั้งหลาย ชาทวาริเกสุ อันเป็นไปในทวารหก ปตเปธาจงเริ่มตั้งกัมมังซึ่งกรรมมโนทวาเรในมโนทวารเอวังฉะนั้นเถิด อิติดังนี้ เถรังกะพะเถระ เอกาวจเนนะเอวะอาคันตวาทิตัง ผู้มาแล้วยืนแล้วด้วยคำคำเดียวนั่นเทียว ญาณังอันว่าญาณอโหสิได้มีแล้วภิกขุโนแก่ภิกษุพหุสุตัสสะผู้มีสุตะมาก นยทาเนนะด้วยอันให้ซึ่งในเอเตเกนะเอวะ มีประมาณเท่านี้นั่นเทียวปฏิปุชลนางวิยะเรากะอันว่าอันโพงขึ้นแห่งประทีป โสเถโรนวพระเถระนั้นวัตวากล่าวแล้วว่า สัพปริสาข้าแต่สัตบุรุษนยทานังอันว่าอันให้ซึ่งนยะเอตกังเอวะมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวโหตุจงมีเถิดอิติดังนี้ ญาณังยังญาณโอตาริตวาให้ข้ามลงแล้วกรัชกายเยในกรัชกาย อารภิปรารภแล้วสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม สถานว่าพระศาสดานิสินโนวะประทับนั่งแล้วเทียววิสาโยชนะสตมัทเก ในที่สุดแห่งร้อยแห่งโยชน์20โอโลเกตวาแลดูแล้วภิกขุงซึ่งภิกษุต่างนั้น จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า ภิกขุอันว่าภิกษุอายังนี้ภูริปัญโยเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินโหติย่อมเป็นยถาเอวะฉันใดนั่นเทียว เตนะภิกขุนา อัตตานังปฏิฐาเปตุงอันว่าอันภิกษุนั้นยังตนให้ตั้งอยู่เฉพาะวัตติย่อมควรเอวังเอวะฉะนั้นเทียว อิติดังนี้ เตนะตรงนี้ ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าเถเรนะนะครับ เถเรนะสัทธิงกเถนโตวิยะ เป็นราวกับว่าตัดอยู่กับด้วยพระเถระนั้นหุตวาเป็นภริตวาทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมีอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ภูริอันว่าปัญญาชยเตย่อมเกิดโยคาเวเพราะอันประกอบแล ภูริสังขโยอันว่าความสิ้นไปพร้อมแห่งปัญญาชยเตย่อมเกิดอโยคาเพราะอันไม่ประกอบปริโตอันว่าบัณฑิตยตวารู้แล้วทเวทาปะถังซึ่งหนทางโดยส่วนสองเอตังนั่นภวายจา แห่งความเจริญด้วยวิภวายจาแห่งความเสื่อมด้วย อัตตานังยังตนนิเวสยะพึงให้ตั้งลง ภูริอันว่าปัญญาปวัตติย่อมเจริญยถาชันใดตถาชันนั้นอิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่า มนสิการาเพราะอันกระทำไว้ในใจโยนิโส โดยอุบายอันแยบคายอารมเนสุในอารมณ์ทั้งหลาย อัฏฐติงสายะ38อิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าโยคาอิติดังนี้ เอตัง ปะทัง อันว่าบทนั่นว่า ภูริ อิติดังนี้ นามังเป็นชื่อ ปัญญายะของปัญญา วิถายะอันกว้าง ปฐวีสมายะอันเสมอด้วยแผ่นดิน โหติย่อมเป็น วินาโสอันว่าความพินาศ อิติชื่อว่าสังขโย อโถอันว่าอัตว่า โยคังจาซึ่งความประกอบด้วย อโยคังจาซึ่งความไม่ประกอบด้วย เอตังนั่น อิติดังนี้ ปททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่า เอตังทเวทาปถัง อิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า วัทิยาจาแห่งความเจริญด้วย อวัทิยาจาแห่งความไม่เจริญด้วย อิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า ภวายะวิภวายะจา อิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า ปัญญาอันว่าปัญญาภูริสังขาตา อันบัณฑิตนับผอมแล้วว่าแผ่นดิน อย่างนี้ ปวัฏติย่อมเจริญทั่วยถาชั้นใด ปณิโตอันว่าบัณฑิตอัตานังยังตน นิเวสยะพึงให้ตั้งลง เอวังฉันนั้น อิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่าตถาตานัง อิติดังนี้ คาถาวสาเนในการปฏิสลงแห่งพระคาถา โปฐิระเถโรอนุปเถระชื่อว่าโปฐิระปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วอรหเตในพระอรหันต์อิติดังนี้แล โปฐิระเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าโปฐิละ นิธิตังจบแล้ว